จึงถือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติ สมควรได้รับการยกย่อง ชื่นชม และเชิดชูเกียรติในความเสียสละเพื่อชุมชนและประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นขวัญกำลังใจแก่อาสาสมัครสาธารณสุข เทศบาลนครอุบลราชธานี จึงขอมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับอสมที่ปฏิบัติงานครบ สิบ ปี
ให้กับอสมผู้ปฏิบัติงานต่อเนื่องครบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ปีค่ะ เข้มแข็งมากเลยนะคะ และลำดับต่อไปจะเป็นการมอบให้กับอสม
ข้าพเจ้านางกนิกาโกษาพันธ์ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนโยบาย ค้นหาและคัดกรอง ภาวะถดถอยเก้าด้านของผู้สูงอายุ
แรงพลังนะคะ ความเข้มแข็งค่ะ ทุกท่านนะคะ ภาพจะอยู่ในเฟรมนะคะ
การดูแลของนายกสิ่ว พิทยา ไชยสงครามจึงก่อเกิดศูนย์ชีวาภิบาล
ผลักดันนะคะทำให้การทำงานของเทศบาลง่ายขึ้นดีขึ้นเข้าถึงใกล้ชิดมากขึ้น กิจกรรมอีกเยอะเลยนะคะ เราจะไปไหนต่อคะ ข้างล่างนะคะอ่า อาจจะได้ที่
เพื่อนนะคะ สีไหนไม่พอยืมสีแดง
ได้นะคะ อ่าสีแดงนะคะ ท่านสทมาขิงแทนนะคะ เออ กรรมการกำลังซ้อมให้คะแนนอยู่นะคะ เต้นสวยงามคิดสร้างสรรค์ไหมนะคะท่าที่สามค่ะท่าเต้นเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพและจังหวะดนตรีไหมนะคะ และด้านที่สี่ค่ะ อารมณ์และความสนุกสนาน ด้านที่ห้าการแต่งกายค่ะ
สีม่วงครบแล้ว
สี สีเขียว
สีแดงครบแล้ว สีเหลืองครบหรือยัง
ตอนนี้เท่านั้น
เอาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห สีล้อเล่นมา โอ้โห ถอด ถอดแค่ตัวนอก ตัวในไม่เอา
นั่งด้วยใครที่วิ่งนะ
ใครที่วิ่งแล้วเร็วไป ไปแล้ว สีม่วงทำอะไรอยู่ สีเหลืองไขว่หลังจากของได้ว่าแม่หลังผู้อื่น หลังจากของ
ผู้ไหนแข่งแล้วให้นั่งลง
ห้ามจุดกัน
ถ้าไม่นั่งลงเราจะปรับแพ้
เอาเอา เอาอยู่ได้สีเหลือง
ยกมือนะคะ สีแดง
โอ้โห เป็นยังไง เป็นยังไง ครับ เตรียมตัว สาม